เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมหน้าประตูอย่างนี้ก็ก็ถือว่ายังทำคลิปในช่วงเวลาดึกๆอยู่นะครับผมก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเอ่อการวิ่งตอนกลางคืนดีกว่านะครับ ว่าทำไมตอนกลางคืนเนี่ยเอ่อเขาถึงเอ่อ ตั้งแต่เอ่อประมาณเท่าไหร่นะสี่ทุ่มใช่ไหมสี่ทุ่มเนี่ยเขาจะบวกให้สามบาทแล้วหลังเที่ยงคืนก็จะเป็นการบวกแปดบาทนะครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นสิบบาทนะครับก็คือว่าเออสี่ทุ่มบวกห้าแล้วก็หลังเที่ยงคืนบวกอีกห้าก็กลายเป็นสิบอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ลดมาเหลือแปดบาทก็หายไปสองบาท นะครับผมก็ตรงนี้นะครับผมเพิ่มได้เพิ่มมาสามบาทใช่ไหมปกติก็สามสิบแปดนะครับผมดู ตอนดึกอ่ะทำไม เอ่อขนาดบวกแล้วยังไม่ค่อยมีใครวิ่งครับเพราะว่ามันมันน่าเกลียดอ่ะอันนี้ผมบอกตามตรงในในความคิดของผมนะในเอ่อรอบปริมณฑลเนี่ยเนี่ยเห็นไหม คืองานใกล้ดีไหมดีไหมแล้วบวกดีครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันมันไกลก็ไกลอ่ะอย่างเงี้ยห้ากิโลแบบออเดอร์ที่แล้วนะครับที่ผมไม่กดรับอ่ะมันก็วิ่งไปรับห้ากิโลนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับกันดีกว่านะครับผมโอเคครับเราก็มาถึงจุด รับงานแล้วนะครับผมปลายทางแล้วถึงร้านแล้ว อ่ายืนยันในการรับอาหาร ปึ๊บ นี่นะกี่กิโล ก็ประมาณสองนะครับก็เออ เออเต็มเต็มเราได้สามแปดก็จะได้สี่หนึ่งอ่ะตามที่เออเห็นไปแล้วนะครับก็ถือว่าตอนดึกจะมีโอกาสไปรับไกลและส่งใกล้ก็มีหรือว่าไปส่งเออไปรับไกลส่งไกลก็มีนะแต่ผมชอบแบบว่าเออรับไกลส่งไกลมากกว่า <laughs> มันจะมีโอกาสได้โบนัสไงบวกอ่ะเข้าใจปะ <laughs> อย่างนั้นมันเหนื่อยนะโอ้โหก็จะมีอ่าชอบผู้อ่ามีคนชอบพูดว่าเออเติมน้ำมันนะไม่ใช่เติมน้ำเพราะว่าบางทีมันไกลก็ไกลเกินไปนะ
ทั้งหมดร้อยห้าห้าครับพี่
โอนไป
โอนใช่ไหม อ่าตอนนี้ผมกำลังเอ่อ วิ่งกลับไปจุดที่ว่าผมคิดว่ามันมีงานนะเออถ้าอ่า คิดดีๆก็คือเหมือนกับผมวิ่งมาห้ากิโลแล้วก็วิ่งไปส่งลูกค้าอีก อ่าสามกิโลก็เป็นเจ็ดใช่ไหมเป็นเจ็ดแล้ว ถ้าผม อ่าถ้าผมต้องวิ่งกลับเนี่ยก็วิ่งอีกกลับอีกเจ็ดกิโลอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับนะทำให้วิ่งทั้งหมดเนี่ยงานหนึ่งตัวอ่าสี่สิบเอ็ดบาทเนี่ยผมวิ่งไปทั้งหมดสิบสี่กิโลแล้ว นะถ้าตอนวิ่งกลับเนี่ยมันไม่ได้งานนะเพราะว่าเอ่อ บางบางทีเราเราไปใช่ไหมเราก็คิดว่าเออกลับมาจุดเนี้ยมันจะมีโอกาสได้มากกว่าที่จุดที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะนะมันจะได้เพิ่มโอกาสอ่า รับงานให้เรามากกว่านะครับ
อ่าเนี่ยครับงานมันน้อยขนาดผมมากินเอ่อข้าวมันไก่ได้อะ โอเคครับ มาแล้วมาแล้ว อ่ะผมกินเสร็จผมก็รู้ว่าน่าจะยังไม่ได้งานด้วยซ้ำไป อืมขนาดกินเสร็จแล้วงานก็ยังไม่มาเลยครับ <laughs> นี่คือกินเสร็จแล้วนะเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ก็ประมาณ หลังเที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็จะมาให้ดูนะครับผมว่า เออ แล้วให้มาดูด้วยครับว่ารายได้วันนี้เราจะได้เท่าไหร่ <laughs> เผื่อจะเป็นโอกาสนะครับสำหรับเพื่อนๆบางคนที่อยากจะมาวิ่งดึกนะครับว่าเอ่อพิจารณายังไง จะวิ่งดีไหมอะไรยังไงไหม คือ คือแพร่มไปเนี่ยอยากให้งานมันมานะ <laughs> มันมันมันอาจจะสบายแต่ว่า กูอยากได้เงินมากกว่า รอมาเกือบชั่วโมงหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็ได้งานแล้วนะครับผม ก็ เออห้าจุดสามสาม <laughs> หัวจะปวด จะบ้าตาย รอมาชั่วโมงหนึ่งได้งานไปรับไกลอีกอะแล้วก็ไปแถวๆนี้ก็คือ อ่า เดี๋ยวผมเนี่ยหนองแขมอะปลายๆตรงเนี้ยผมบอกเลยตรงเนี้ยมีอยู่ประมาณสองร้านเองนะครับ เป็นร้านเอ่อส้มตำ นะครับ แล้วก็ร้านอาหารตามสั่งนะครับผม ก็ถือว่าสุดท้ายผมก็ต้องตีเปล่ากลับมาอยู่แถวๆเอ่อหกเก้าอะที่มีแม็กมีโอกาสได้งานเยอะนะครับ ก็ให้ดูนะครับ <laughs> โอ้โห วิ่งตอน <laughs> ไม่ใช่ว่าจะดีนะ อ่า ก็คือว่าตอนตอนดึกก็มีโอกาสได้งานถัดไปโอกาสค่อนข้างสูงนะครับ สูงในที่นี้ผมมองว่าน่าจะเป็นเพราะว่า เอ่อ ไม่มีคนขับมากกว่านะครับ มันก็เลยยิงให้นะครับ ก็เหมือนกับเรากดนั่นแหละ <laughs> ไกลยังไง คือมันไม่มีคนขับ สุดท้ายเราก็ได้นะครับ ไอ้นี่ผมไป อ่า มาส่งลูกค้าแล้วนะครับผม ตอนแรกหาไม่เจอหรอก เนี่ยครับผม เราก็ได้งานถัดไปเลยนะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันดีกว่า เอ่อ ทาง เอ่อ แอปเขาจะส่งกี่กิโลมาให้ครับ อ่า เอ่อ งานตอนนี้เป็นงาน แม็ก นะครับ โอเค โอ้ สามร้อยกว่าบาท <coughs> เออ มา ก็ประมาณ สามจุดห้าห้า กิโล แล้วก็ไปส่งประมาณ ห้า กิโลนะครับ อืม แล้วเนี่ยมันจะมีแม็กอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วทางเนี้ย ถ้าไปแล้วผมบอกเลยนะครับ ถ้าไม่ฟุกจริงๆอ่ะ ไม่ฟุกจริงๆ ก็คือมันไม่มีเลยอ่ะ ต้องตีเปล่ากลับมาแน่นอนอยู่แล้ว <sighs> พี่ได้งานไปส่งกี่โลอ่ะ
ผมไปส่งเหรอพี่มันได้แบดอ่ะ
อ่า ได้แบดเหรอ
ได้ตรงเนี้ยตรงสายสี่ ที่หนึ่งแล้วก็ไปนู่นเลยอ้อมน้อยเลย
อ๋อ อ๋อ ผมก็ไปนู่น ไปนู่นเหมือนกัน วิ่งมารับ สี่กิโล
โอ้หกหกอ่ะ
หกเลยเหรอ
ใช่ผมอยู่ตรงเจ็ดเจ็ดในใน
โอ้ เจ็ดเจ็ดในในหก
อ่า แยกสามอ่ะ
อ๋อ คนก็น่าจะไม่มีอะไรพี่ มัน มัน มันบวกก็ยังไม่ดึงดูดเท่าไหร่อ่ะไม่
ใช่เพราะว่าค่าค่ารอบแถวนี้แม่งน้อยเกิน
เออ มัน มัน มันน้อยแล้วก็แม้ แม้ว่าจะบวกโบนัส แต่มันก็ยังไม่ดึงดูดคนขับให้มาวิ่งตอนดึก ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ เนี่ยคือเนี่ยโอ้โหโคตรเงียบเหงาอ่ะ เงียบมากเงียบมาก
อ่าห้าร้อยก็ได้นะพี่มีไหม อันนี้ก็โอเคพอห้าร้อยผมก็มีทอนอยู่
อ่าไม่ไม่ใช่แบงค์ห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อเหรอโอเคครับ อันนี้พอดีหรือเท่าไหร่ครับเนี่ย
เป็นมาสิบห้าบาทครับ
โอเค โอ้โหดูมันยิงงานเหมือนกับแกล้งกันนะครับ อ่ะในแอปเท่าไหร่นะ สี่จุดเจ็ดสอง กิโลใช่ไหม นะครับแล้วก็ส่งใกล้ๆใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะครับระยะทางที่เราไปวิ่งจริงๆอ่ะ อ่ะเดี๋ยวกดดูเลย ไม่ใช่ สี่จุดสาม นะไม่ใช่นะเพราะว่าผมอยู่ฝั่งนี้นะมันให้อ้อมอ้อมไปฝั่งนู้นนะ นี่นะมันให้อ้อมไปนะเนี่ย เออนี่อ่ะเห็นปะ ก็คือมันมันไม่มีที่กลับรถอ่ะดูต้องโอ้โหเจ็ดกิโลกว่า แม่งเอ้ยแล้วในในแอปฮะแบบในแอปแค่ห้าแค่สี่อย่างเงี้ย คือมันมันยิงมาตอนที่เราเราเราผ่านโค้งมาแล้วอะไรเงี้ย คืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยแหละที่ว่าโอ้เจ็บใจว่ะเฮ้ย เหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> โคตรเหนื่อยเลยเจออย่างงี้ ใครวิ่งดึกๆอะหาร้านแม็กเอาไว้เลยครับผมมีโอกาสได้นะแต่ว่าจะมากจะน้อยก็แล้วแต่ดวงนะครับผม ตอนนี้ผมได้มาสองรอบแล้วนะครับแม็กของวันนี้นะครับ นะก็ ได้งาน <coughs> ร้านอาหารกับร้านแม็กนะครับคู่กันเนาะเมื่อกี้ผมไปรับร้านนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมารับแม็กนะครับผม โอเคก็อีกประมาณสามชั่วโมงก็จะหกโมงจะได้สรุปกันแล้วครับ เก้าห้าร้อยหนึ่งครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เข้ามาบ้านแล้วนะครับก็มาดูนะครับยอดสำหรับวันนี้นะครับก็คือว่าเจ็ดไม่ใช่เจ็ด สามร้อย เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับผมตอนประมาณตีห้ายี่สิบหกนะครับผมก็เข้าบ้านแล้วนะครับผม ก็คือว่าสรุปนะครับก็ถือว่า ก็ไม่เลวแต่ก็ไม่ได้ดีมากเหมือนตอนเช้านะครับเพราะว่าตอนดึกคือเหมือนกับวัดดวงอะถ้ามันดีมันก็ดีถ้าไม่ดีมันก็ประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่า เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งเนี่ยผมรอเกือบชั่วโมงหนึ่งอะไม่เกือบเลยแหละชั่วโมงหนึ่งว่างานจะมา แล้วก็ถือว่าการวิ่งตอนกลางคืนเนาะก็ต้องทำใจนะ ต้องใจต้องทำใจระดับหนึ่งว่าเรามีโอกาสตีเป่าค่อนข้างสูงนะครับแบบ ที่เพื่อนๆดูเนาะเติมน้ำมันอย่างเช่นผมวิ่งเนี่ยตั้งแต่ วิ่งมาปุ๊บก็ต้องเติมร้อยหนึ่งหลังจากที่วิ่งก่อนเที่ยงคืนมาแล้วนะครับก็รวมกันก็ประมาณร้อยหนึ่ง นะครับผม ก็ถือว่าเออก็โหได้สามร้อยเติมน้ำมันไปแล้วร้อยหนึ่งแต่ว่าสามารถใช้วันนี้อีกได้นะหลังจากที่ผมนอนแล้วตื่นมานะครับ นะก็
คือจะวิ่งตอนคืนก็ต้องคิดให้ดีๆนะครับ ว่าจะวิ่งแบบเอาสบายหรือว่าวิ่งแบบ เอ่อหายอด ถ้าวิ่งหายอดผมแนะนำตอนเช้าดีกว่า ถ้าวิ่งแบบสบายๆไม่คิดมาก รอวัดดวงเอาก็ตอนกลางคืนสบายๆได้ได้นะ แต่ถ้าจะรันยอดนี่ก็ต้องตอนเช้าอย่างเดียวนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ